เลยนะว่าอร่อยไหมนี่ลูกค้าคนแรกของพี่ยาคาเฟ่หันหน้าไปดิ
คนแรกเลย
เป็นคนแรกที่มา ซื้อประเดิมพี่ยาคาเฟ่แก้วละ19 บาทคนแรกนี่นะคนแรกคนแรกเลยคนแรกเลยไหม
ลูกค้าคนแรก
คนนี้คนแรกเลยกินเลยดูดิว่าอร่อยไหม
เป็นโอเลี้ยงหรือกาแฟนมสดดีครับ
เป็นไงรสชาติ
หวานมันมากเลยค่ะ
โอ้เข้มข้นมากเลยไปคนต่อไป ให้เขาชิมด้วย กาแฟนี่กาแฟเข้มข้นเลยอ่ะน่ากินมากเลย เขาต้องมีนมสดโรยบนไหม
ครับนมสด
มีไปเอานมสดที่ไอเปิ้ลมาอยู่ในตู้อ่ะ
โทษนะคะ
เอาไป
อ๋อพี่ครับชำระเงินได้
กาแฟ19 บาทดูดให้พี่ยาชื่นใจหน่อย
กาแฟเย็นแก้วนึงค่ะ
ได้เลย
ชิมเลยครับชิมเลยครับ
กาแฟเย็น ดูดเลย
ชิมเลยชิมเลย
ชิมเลย
มีนมอย่างที่พี่ยา
ได้มีไอเปิ้ลเอานมมานมสดอยู่ในตู้ไอเปิ้ลนมสด
เป็นไงครับ
สุดยอด
เข้มข้นเข้มข้นไหม
อร่อยอ่ะเอ้ย19 บาททำไมมันอร่อยขนาดนี้
จริงค่ะอร่อย
ไม่อวย
ไม่อวยนะ สุดยอดเขาบอก
ยอด
ไปเดี๋ยวพี่ยาโรยนมให้เอาทอนตังลูกทอนตัง
แต่
จ่ายเสื้อดำเอาลง
มีนมที่พี่ยา
เดี๋ยวพี่ยาไปเอานมมาราดให้ ไอ้เปิ้ลขอนมในตู้หน่อยลูก
ตอนนี้ร้านพี่ยามี กาแฟขายแล้วนะครับแก้วละ19 บาทนะครับ มีนมเย็นชาเขียวชาไทย
โอ้ยคนต่อไปวันนี้หวานนี่ทีหลังชงแบบไม่หวานมาด้วยลูกเอาแบบไม่หวานกับแบบหวานพอดี
เราถามลูกค้าเลยว่าชอบหวานไหมไม่อะไรเงี้ย
ต้องเขียนมาด้วยว่าหวานน้อย
แต่ถ้าราคานี้ก็ประมาณนี้
ไม่เอาราคาเป็นที่ตั้ง
เราเอาความอร่อยเป็นที่ตั้ง
ไม่เอาราคาเป็นที่ตั้ง ถ้าหวานไปก็ใส่นมสดไปที่ เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวพี่ยาใส่นมสดรอแป๊บ
นะคะอันนี้ อยากกินหวาน
น่าจะมีแบบรสหวานลงนิดนึงนะ
ได้ไหม
ในความรู้สึกพี่ยาก็คือ ถ้าคนกินหวานอ่ะพอดีแต่ถ้าคนไม่กินหวานเหมือนพี่ยาเนี่ยหวานไป เราต้องมีสองอย่างนะลูก
ใช่ครับ
หวานพอดีกับหวานน้อย
เพราะว่าร้านกาแฟทั่วไปบางทีเขาจะถามลูกค้า
คือพระเจ้า ลูกค้าเป็นคนที่ทำให้เรารวย
ใช่
ลูกค้าเป็นคนทำที่ให้เราขายดีเราต้องฟังลูกค้านะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมาก
พอมันหวานไปมันก็จะเป็นเหมือน
ไม่อยากกินต่อ
กาแฟโบราณ
ใช่
ยาที่มันขายอ่ะ
วันหลัง
เคยกินมาสมัยก่อนที่ใส่กระติกอ่ะ
วันหลังอ่ะเอาแบบหวานน้อยมา หวานน้อยเดียวอ่ะนะไปขอบคุณมากลูกค้า เราน่ะรับฟังลูกค้าเสมอ
ใช่ค่ะเพราะพี่ยาบอกติได้
ใช่ตีได้พี่ยาไม่โกรธมันจะละลายไวมาก แล้วลูกค้าบอกว่าพี่ยาก็จะบอกว่าลูกค้ามันร้อนอยู่นะมันยังกินไม่ได้นะลูกค้าบอกว่า กินไม่ได้ก็จะเอามันจืดก็จะเอาพี่ยาก็เลยต้องตักให้ลูกค้ากินเพราะเราต้มไม่ทันไง
ต้มไม่ทัน
แล้วน้ำเดือดปุดๆเนี่ยไปใส่น้ำแข็งเนี่ย
ก็ละลาย
ละลายแล้วมันทำให้จืด ถามว่าต่อไปเราจะไม่ขายน้ำลำไยที่มันร้อนใส่ในน้ำแข็งเราให้ลูกค้ามัดใส่ถุงแล้วไปกินที่บ้านจะได้ไม่มีดราม่า
ครับ
ทุกคำตะไอ้ทุกคนที่มีคำถามพี่ญามีคำตอบ
ครับ
แต่ขอให้มาคุยกันดีๆ ขอให้มาคอมเมนต์กันดีๆ แล้วอย่าด่ากัน เพราะว่าคำด่าในโลกโซเชียลอ่ะมันอาจจะทำร้ายใครหลาย ๆ คนนะ ก็คือคนไหนที่ทำเราในโลกโซเชียลพี่ญาแนะนำนิดนึงนะว่าอย่าด่า อย่าด่า แต่ว่าคุณไม่ต้องพูดเพราะ คุณไม่ต้องพูดหวานนะคะนะคะก็ได้ แต่ขอให้คุณพูดด้วยความจริงใจ
ไม่อวย แต่ว่า
ไม่อวย
ขอให้พูดความจริง
ขอให้พูดความจริงเราพร้อมที่จะชี้แจงทุกเหตุผล ไม่ว่าคุณจะถามอะไรมาเราตอบได้หมด
แต่อย่าเอาคำหยาบคาย
แต่อย่าเอาคำหยาบคายมาด่ากันมันไม่ดีไง
ครับอย่ามากดที
ไม่ ไม่อยากให้ทุกคนไปอะไรนะ เข้าไปดูเพราะคำด่าคำหยาบคายมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แขกคนทั่วไปว่าถ้าด่าแล้วมันจะดังมันไม่ดังนะ
ไม่ดัง
มันดังได้
ได้
แต่มันดังแป๊บเดียว อย่าด่ากัน
ครับแล้วบางทีบางครั้งถ้าไปเจอที่เขาใจร้ายๆโหดๆเขาฟ้องร้องมาแล้วมันจะไม่เหลืออะไร
มันจะไม่ดีแต่ว่าพี่ญาเป็นคนที่ไม่ฟ้องใครไง
ก็คือ
แต่ถ้ามันจำเป็น
เข้าใจ
นะแล้วก็ให้ชี้แจงด้วยว่าร้านไหน ร้านใคร
พูดให้ชัด
พูดให้ชัด พูดให้เคลียร์ว่าที่ด่าอยู่นะมันคือร้านใคร
พี่ญาเป็นคนจริงใจ
ใช่
ขอให้ความจริงใจมันกลับมา
ใช่พี่ญาเป็นคนจริงใจแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ที่เราทำน่ะเราไม่ได้สร้างกระแส แต่เราทำเพื่อความอยากช่วยเหลือคนอื่น
ไม่มีใครมาขายน้ำใหญ่แก้วไปเลยเงี้ย
แก้วละ 20แก้วใหญ่ๆแต่ลูกค้าบอกว่าไงลูกค้ามาถึงลูกค้าบอกว่าพี่ญาถึงจืดหนูก็กินได้
คือคนเราครับปากมีไหนรสชาติ
ใช่
น้ำลำไยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่จะมาปรุงตามใจคนชอบ
พี่ญาละทำตามสูตรถ้าใส่น้ำแข็งตอนที่น้ำลำไยเย็นแล้วมันก็จะตามสูตร
ครับ
แต่ถ้าคุณเอาน้ำร้อนๆเนี่ยน้ำลำไยร้อนๆไปใส่น้ำแข็งยังไงมันก็จืด
ใช่
ต่อให้ต้มให้เป็นโคตรโคตรปรมาจารย์แค่ไหน เอาน้ำร้อนๆไปใส่ในน้ำแข็งยังไงมันก็จืดนะ
เพราะว่าน้ำร้อนใส่ไปปุ๊บน้ำแข็งละลายเลย
เราต่อไปนี้เราก็จะพูดบอกกับลูกน้องเราเลยว่า ถ้าน้ำลำไยร้อนอย่าใส่น้ำแข็งเด็ดขาดให้ลูกค้า
แยกน้ำไป
มัดปากไปกินบ้าน
แยกน้ำไปแยกแข็งไป
เรานะอยากทำให้ลูกค้าพอใจเสมอนะพี่ญาบอกตรงเลยว่าถ้าลูกค้าพูดอะไรมาพี่ญาจะฟังทุกคนนะแต่อย่าด่าคำหยาบคายมันไม่ดี มันไม่ดีต่อสังคมนะไม่ใช่ว่าด่าแล้วจะดังมันไม่ดังหรอกมันดังได้แต่มันดังแป๊บเดียว
ดังแป๊บเดียวแล้วก็ดับ
พี่ญาเราไม่ด่าใครหรอก
ทำให้คนรักดีกว่าทำให้คนเกลียด
ใช่เราอย่าไปด่าคนอื่นเขาแล้วกรรมมันมีจริงถ้าเราไปเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้ไม่รู้คำด่านั้นจะมาแทงตัวเองวันไหนนะ
แล้วก็อะไรที่ผิดพลาด
เราก็ขอโทษ
แล้วก็คนที่เห็นว่าความผิดพลาดของคนอื่นเนี้ยเราควรให้คำอะไรติคำแนะนำ
ใช่
บอกกล่าวด้วยความหวังดี
พี่เอกพี่ญาผิดพลาดตรงไหนรู้ไหมตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าพี่ญาร้อนยังไงหนูก็กินได้จืดหนูก็กินได้พี่ญาตามใจลูกค้าเกินไปมันก็เลยทำมาทำร้ายตัวเองนะเนี่ยพี่ญาก็ ต่อไปนี้พี่ญาก็จะใช้วิจารณญาณนิดนึงว่าตามใจลูกค้าได้ไหม
ครับ
นะขอบคุณทุกคนทุกช่องเลยที่มา
อ๋อครับ
ถ่ายโรงงานเราเนี่ยเราก็ที่มาติมาเตียนอะไรเนี่ยเรารับน้อมรับทุกคำติคำเตือน
ครับ
คำชมเราก็รับคำติเราก็รับเราจะไปปรับปรุงให้มันดีกว่านี้
ครับ
นะขอบคุณทุกช่องเลยนะ
ครับ
วิวอ่ะเอก ลงไปวันเดียวคนดูล้านวิว
แต่น้ำพริก
ลอดช่องสิงคโปร์ป้ายเป้ยก็ไม่มีปัดโธ
จ้าจ้าเดี๋ยวจัดจ้าเดี๋ยวจัดจ้า
แล้วก็ขายน้ำอ้อยให้เราด้วย
ล้านวิวเลยเหรอ
นี่น้ำอ้อย20เปิด นี่เอาน้ำอ้อยมาขายด้วยเอาน้ำอ้อยเสิร์ฟมาหน้าหน่อยพี่ตัง มาวางขายด้วยอย่าให้มันอยู่ในน้ำเย็นนะถ้ามันไม่อยู่ในน้ำเย็นมันจะเสีย อย่าเอามาเยอะเอามาทีละ 2-3 ขวดพอ อันนี้20นะเก็บตังค์ให้ด้วย ขอได้แล้วนะคะ
เอาอาร์ตด้วยเอาดูเดี๋ยวหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะจะเอาของไปขาย
พี่ยาครับถ้าเจ้าของไม่ชิมนี่ชิมได้เลยป่ะครับ
ไม่ได้ต้องไปฝากไว้ตรงเต็นท์สีชมพูอ่ะ
ฝากแค่นี้
เขียนแล้วพี่เป้ายอะไรมัน
เขียนแล้ว ไม่เอาเยอะ
เอาแค่อย่างชิ้นพอพี่
เอาแค่พอดีแล้วราคาบอกเขาด้วยนะ
เดี๋ยวแก้วมัน
ไก่สรุปไก่ทอดว่าไก่
นี่ไง ก็เตรียม
เอาแล้วไก่ทอดตรงนู้นน่ะ มันทอดได้เหรอ
รุ่นน้อง
อยู่ได้เหรอ
อยู่ได้พี่
เอาทอดเลย
รุ่นน้องมันก็ทอดเป็นอยู่ มันทอดมันทำของขายอยู่
ระวังคว่ำนะยายพัดเอ้ย มันยุ่งวุ่นวายแต่เช้า ไปกินข้าวดีกว่า
ข้าวผม